ตั้งเป้าไม่ขึ้นพี่น้อง อามาแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ เอา มายัง เป้าทำไมไม่ขึ้น แก้อีก ถ้าไม่ขึ้นต้องย้ำไปที่ตรงเป้าอยู่แล้วก็กดลบ นะครับกดลบออกไป ลบก่อนรอสักพัก ไม่ขึ้นอีกโอ้ สวัสดีครับทั่วโลกทั่วไทยครับสวัสดีสวัสดี จะพาไปเที่ยว ไปเที่ยวไหนวันนี้ไปเที่ยวฟาร์มหมูเหรอ เฮ้ยวันหยุดฟาร์มหมูปิดไปมาแล้วเมื่อคืนนี่ ปิดครับ แต่ก็ส่งภาพรีวิวเหมือนเดิมมาเนี่ย เอาไม่รีวิวไม่ได้ฟาร์มหมูซีพีจังหวัดหนองคายฝากด้วยนะครับ เอาทำไมต้องฝากล่ะครับ เอาญาติผมอยู่นั่น คนในฟาร์มนี่คือพี่น้องผมหมดเลย นะครับ ในฟาร์มนี่ใช่หมดเลยทั้ง